สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับผมพอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนลนะครับเนาะมื้อนี้ก็ ค่ำเติบแล้วครับผมพอดีมาอยู่บ้าน อยู่ออฟฟิศนะครับเนาะอยู่บ้านบอสอยู่ทั้งบ้าน ก็คือ มื้อนี้บอสสิ ไลฟ์สดนะครับเนาะไลฟ์สดจัดโปร สำหรับ คอโปรตีนนะครับเนาะ ของดีมีคุณภาพและก็ สิมีของแถมชิ้นพิเศษนะครับผม สำหรับ FC แสงทองฟินแลนด์และก็ บอสใหญ่นาริตะเนาะครับเนาะก็สิมีของแถม กระเป๋าเป็นกระเป๋าเนาะครับเนาะเป็นกระเป๋า นี่ เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าเนาะครับเนาะ แบบสวยๆเลยครับพี่น้องพกกับพกง่าย นี่พกง่าย สวยครับพี่น้องนี่พายสะดวกกิบแบบกิ๊บเก๋เขาพกไปได้ง่ายๆเป็นกระเป๋า แบบ ใส่ของใส่หยังก็ได้เนาะครับเนาะนี่พายไปเก๋ๆครับพี่น้อง ก็อันนี้เดี๋ยว ผู้ใดที่สนใจเนาะครับเนาะถ้าเบิ่งไลฟ์สดถ้าติดตามจะ คลิปนี้ออกไปแล้วนะสิเห็นไลฟ์สดแล้วเนาะครับเนาะนี่เห็นไลฟ์สดแล้ว ก็ ฝากสั่งกันเข้ามาครับผมของก็มีจำนวนจำกัดเนาะครับเนาะ สินค้าบ่ทันได้วางขายนะครับเนาะอันนี้เขาสิแถมในกับสินค้าก่อนก็จั่งใดก็เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคุณ น้องนาริตะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็แพ็คกล่องถ่านะครับเนาะแพ็คกล่องถ่าเพื่อสิบ่เสียเวลานะครับเนาะ แพ็คกล่องถ่าบ่เสียเวลา ในการจัดส่งเนาะครับเนาะมื้ออื่นก็สิได้แพ็คส่ง ก็สิบ่ได้เสียเวลา อันนี้บ่าวนอนนาก็แพ็คถ่านะครับเนาะแพ็คถ่าบอสเป็นไลฟ์สดเขาก็ เตรียมของเตรียมการไว้ถ่าบอสเนาะ เมื่อคืนนี่เป็นไงเนาะม่วนบ่เนาะพี่น้อง ม่วนบ่ไอ้ บอสใหญ่นาริตะข้อย <laughs> ตาก็พี่น้อง เพิ่นไปหยอกแม่เพิ่น <laughs> นี่นะ นี่ว่า ตาก่อน ยังไม่ได้พับผมเลย แล้วก็เตรียม การทาเนาะคุณ บอดไปเบิ่งโทรทัศน์หั่น ก็เตรียมของเขาก็ เตรียมแพ็คของถ่าบอดเพิ่น กระเป๋า กระเป๋า มันก็สิพับไปจั่งใด สิบ่ ไปหาลายพับก่อน จั่งสิ งาม แล่นเล่นอยู่เพิ่นนั่นก็ได้ น่าจะได้อยู่ เบิ่งเพิ่นไปกวนแม่เพิ่นพี่น้อง เอเล่เตรียมของมาแล้ว เอเล่เตรียมของมาแล้ว พี่น้องกัน แม่ก็ลูก มันไปกวนแม่เพิ่นพี่น้อง นาริตาหน่อยความตาหัก ดื้อ กำลังอยากรู้อยากเห็นครับพี่น้องกำลัง หัดเล่นหัดหยัง เขียนคิ้วเขียนตา บ่แต่งหน้าอยู่ครับบ่แต่งหน้า บ่แต่งหน้าอยู่ อยู่ไหน นี่เมาอะไรไม่รู้ ป๊าป๊า เออป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าอยู่นี่ เออป๊าอยู่นี่
อย่างจะคนอยากได้แต่กระเป๋านี่กันเลย
<laughs> เอาคนถามสื่อหลายอยู่เด้ เนี่ยป้ออยู่นี่ นาริตะ เพลงเพิ่นมักเพลงโกโกวา แพ็คพี่น้อง การแพ็ค แพ็คแพ็คแพ็คทาพี่น้อง
ซาแบตลงก่อน
ถ้าอีกเนี่ยเขาก็ถอดเมื่อกี้นี่
แม่นสีซาดขั้นนี้ไหม
ฮะ
นี่
โอ้เออ เสียปลั๊กนี่ก็ได้ตัว
มันแพง เอะอะเอะก็ชาร์จแบต
เออก็มักสุดจอย
ลงมาชนะ
เสาไฟ เนี่ยเตรียมแพ็คนะครับเนาะก็สำหรับ โปรโมชั่นพิเศษกระเป๋าผู้ใดทานครับ ซื้อ1แถม1ซื้อ2แถม2ครับพี่น้อง นี่นาริตะไรนะครับผม กระเป๋าผ้านาริตะไร ซื้อ1แถม1ซื้อ2แถม2ซื้อ3แถม3ซื้อ4แถม4ราคา590 บาท พี่น้องกระเป๋าแบบหรูแบบเท่ ย้ายไฟแล้วอยากแต่กับรถเราอะพี่น้องชาร์จแบตรถเรา
น้ำมันก็แพงน้ำมันเท่าไหร่ตอนนี้
วาย แต่ย่าน ไอ้40กว่า เออ
แต่ไฟแพงของพี่น้องเอ้ย
ไปบ้าน เล่นอันนั้นโทรให้เฮาไหม TikTok ไหม ไอ้ ไอ้นั่น ไอ้มันเต้นน่ะนะ ก็เบิ่งวันไหนข่อยยิ้มมานั่น ไอ้ที่เขาเต้น โอ้ยครับพี่น้องมือไล่สดครับ ฝนตกบักแห้งนึงครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ที่ท่วมหมดแล้วพี่น้องไปที่เมียจังไดเนาะบ้านนี้เนาะ บอดเพิ่นก็ไล่สดอยู่เนาะครับเนาะ นาริตานาริตาเขาก็รับออเดอร์อยู่ตอนนี้ฝนตกแห้งหลายครับอยู่ยโสเฮา ตกแบบแห้งเลยครับ โอ้ยหนาวเป็นแต่นอนแสบเถอะเนาะมื้อนี้ ที่ว่านอนแสบอยู่พี่น้อง แต่ข่อยแล้วสิเมียจังไดบาดเนี่ยข่อยขี่ซาเล้งมาเด้พี่น้อง โอ้ยตกแบบแห้งครับ ลมพร้อมจักหน่อยเด้